ฮะมาแสดงความกากให้โลกรู้ ไม่ใช่ เราต้องเอาด้านดีออกมา ดีอย่างสักด้านหนึ่ง การวงการบ้านไม่ทำมานั่งไลฟ์สด นี่แหละชีวิต เราต้องมาโชว์ความกากกัน มาถึงก็โดนยึดแล้วล่ะ มาแล้วมาโชว์ความกากอุ๊ยทำไมกระตุกงี้ ไม่น่าปรับกราฟิก ของดีมีไว้โชว์ แล้วเจอ วะ จู่ๆก็วูบเลย เอองั้น โอ้โหไม่น่าปรับ ultra high เลย medium พอโอเค ไปเลย medium ก็สวยพอ เอา high นี่หนักเลย ไม่รู้นะว่าเครื่องของท่านชมแล้วมันจะกระตุกหรือเปล่าแต่เครื่องผมโคตรลื่น ชักตุกแล้ว มานี่ มาเป็น medic เลย มากูมา medic หาที่เพิ่มเลือด เจอ นั่นแหละ ว่าแล้ว เดี๋ยวต้องเปลี่ยนละ นี่เลยสายสปอร์ตของแท้ ไป เจอ กูลง นี่ อะไรวะฮะก็ยัง แม่งเอ้ย ปรับปรับกราฟิกแน่เลย จะเครื่องกากป่านนี้นี่หลุดไปแล้วนะฮะไม่อย่าด่านะฮะว่าเครื่องกาก รอบนี้กูหลบได้รู้แล้ว เจอ ถอยหลบก็ต้องยอม จะไม่ปรับแล้วมันยัง เล่นได้หมดแล้วกราฟิกไหนอ่ะที่ปรับสูงนี่คือ อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูแบบ จุใจนะฮะ ปรับโลมันดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวแบบว่า อุ๊ย ดูไม่จุใจเลย บอกแล้ววันนี้เรามาโชว์ความกากให้ท่านดู ไอผมรีวิวเกมอะไรก็ใต้คลิปเลย เย็ดได้คิวด้วย โอ้ยโคตรภูมิใจ เล่นมาตั้งนานยังไม่ได้คิว จะ ปามาหาพ่อมึงเหรอ อุ้ย ถ้ามีคำหยาบก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับผม เครียด ฆ่าหนึ่งตายเก้า สมควรอยู่หรอก เอ้าได้คิวอีก สงสัยโดน โดนหุ่นโดนยิงตาย แต่กูรู้ว่าเครื่องแหลกงี้ จบ เฮ้ยแพ้ ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ